กี้นิกกี้อยู่ไหนนิกกี้ อ่ะพ่อประแบงเขาอยู่ไหน อ่ะติ๊กมาพ่อแบงมา มีเพื่อนตามเพื่อนเลยครับฝนไม่ตกไม่มีฝนที่นี่ปลอดฝนสอดแจ้งจางปัง
เด้อเด้อเร็วเด้อเร็วเด้อเร็วเด้อทำแล้วแต่งหน้าอีกนะไหว้พระอีกนะ
เริ่มเริ่มตั้งแต่ตอนใดคะอาจารย์ เปิดตัวเลยปะคะ อุ้งอิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนางเด้อแฟนหักโถให้มันให้แก่นกับดักเป็นแฟนขอความเห็นใจ เอ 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 ตกหลุม รักเธอเขาแล้วยอมพลีทั้งหมดหัว หากบุญมี และวาสนา นำพา พอเท้องให้เธอจงหันมอง ให้ฉันงาม ดวงตาสุดใสดังจันทรายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเราอยู่ในท้อง ลืมลืมให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโปรดจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้ เปลี่ยนใจ ฉันชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเราอยู่ในท้อง ลืมลืมให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโปรดจงรักและมีแค่ฉันอย่าได้ เปลี่ยนใจ อย่าได้ เปลี่ยนใจ เออ เอียน
ไข่ขาวเหล่ากอง แป้งปองแพ้ว่าแบนมี ตั้งออกย่อคายไหวอันชุลีก่อนขึ้นเวทีอย่าพากันลืมกันลง วิชา ครูบา อาจารย์อย่าเกียจคร้านถือของของคณะ บ่ดี ผู้เฒ่าเพิ่นถือเดี๋ยวมันผิด เดี๋ยวชีวิต ตกต่ำเพิ่นลืนคำสอนสั่ง ถือเอา จำเอามาใส่ใจ เสมอ
โอมพุทโธอ้อ โอมธรรมะอ้อ โอมสังฆอ้อ อ้อตะอ้อ อ้อน้อยอ้อใหญ่ อ้อหลวงพ่อเจ้า สามสิบพยาอ้อ มาช่วยพูดช่วยจา นะมะพะพะ โมกรุณา พุทธาภา มายินดีณเอ็นดูณเมตตาณจงบังเกิด กับลูกกับหลาน กับเราบริวารด้วย
ดอกไม้ ธูปเทียนไข่ขาวเหล่ากองแป้งตองแพรว่าแวนวี
ตั้งโอ ทางไหวอันช่วยก่อนขึ้นเวทีกะพากันลืมกันโล
ตั้งโอยอทางไหวอันชุลีก่อนขึ้นเวที
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ